ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยรอบปกติ และ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์
วันที่ ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางฮานอยปกติ และ วี ไอ พี วันนี้วิ่งรูด เก้า เจาะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เม็ดเดียว เก้าแปด ชุด สาม ตัว สองเก้าแปด ห้าเก้าสี่ และ หนึ่งเก้าศูนย์
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ